ส่วนข่าวนี้เรามาเปิดเผยความมืดดำนะครับของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในเขตสัมพันธวงศ์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยว่า มีผู้มีอิทธิพลหรือที่เรียกว่ามาเฟียเนี่ยนะครับมาเก็บสวย นะครับค่าเช่าแผง นะครับแม่ค้าหรือไม่นะครับเมื่อวานนี้ก็นำเสนอข่าวนี้ภาพนี้แต่ว่าความชัดเจนเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับมีการกล่าวอ้างกันไปกล่าวอ้างกันมา นี่นะครับกรณีข้อพิพาทระหว่างนางสาววรัตยาแซ่ซิมหรือกิฟต์อายุ 34 ปีเป็นแม่ค้าขาย gift shop และก็เครื่องสำอางที่ไปเช่าตึกอยู่บนถนนมหาจักรหรือตลาดสำเพ็งในเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครและก็เจ๊เหลียงซึ่งเป็นเจ้าของแผงที่ขายอยู่เดิมเนี่ยมานานกว่า 20 ปีโดยนางสาววรัตยาโพสต์คลิปอ้างว่าเจ๊เหลียงนี่แหละเป็นมาเฟียในสำเพ็ง ข่มขู่คุกคามทำให้เธอในขายของไม่ได้และมีการเรียกค่าเช่าสูงเกินจริงมีการข่มขู่บอกว่าจะปิดร้านหลังจากเธอไม่จ่ายค่าล็อกแผงบริเวณถนนสาธารณะในตลาดหลังตึกที่เธอเช่า ขณะที่เจ๊เหลียงเองก็โต้กลับบอกว่าไม่ได้เป็นมาเฟียหรือเจ้าถิ่นคุมตลาดนะ แต่ทางคู่กรณีเนี่ยเป็นผู้เสนอค่าเช่าพื้นที่ล็อกของเธอเองไม่ได้มีการข่มขู่โดยล็อกของเธอมีทั้งหมดนี่3ล็อกคือล็อกของเจ๊เหลียง1นะครับและก็ล็อกของญาติเจ๊เหลียงอีก2ล็อกละ 8,000 ต่อเดือนตอนแรกก็มีการตกลงกันว่าจะเช่า2ล็อก 16,000 บาทแต่ฝ่ายคู่กรณีต่อรองขอจ่ายแค่ 8,500 บาทก็เลยตกลงกันไม่ได้ว่าอย่างนั้นนี่เรื่องเดิมไปแบบนี้มันมีความคืบหน้าวันนี้ในข่าวนี้นะครับ ต่อมานางสาววรัตยาคู่กรณีของเจ๊เหลียงเปิดเผยว่าเธอยังคิดว่าเธอเช่าอาคาร 30,000 กว่าบาทควรได้สิทธิ์ขายของหลังร้านของอาคารด้วย แต่ทำไมเธอต้องมาเสียค่าเช่าถนนสาธารณะฉะนั้นเธอยืนยันว่าหากจะให้เช่าพื้นที่ก็พอจะจ่ายได้เดือนละ500 บาทเดี๋ยวเธอบอกแบบนี้นี่นะครับนะเจ๊เหลียงนะ คือคุณวรัตยาหรือคุณกิฟต์นี่แหละ จากนั้นทีมข่าวก็ได้ไปถามเจ๊เหลียงคู่กรณี นะฮะซึ่งทางเจ้าของร้านกิฟต์ช็อปเสนอว่าจะจ่ายค่าเช่าในราคาเดือนละ500 บาทเจ๊เหลียงยอมหรือไม่นี่คำถามเด็ดเลยส่งไปให้เลยเมื่อเจ๊เหลียงได้ยินคำถามนี้ถึงกับอารมณ์ขึ้นเลยรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่มายืนล้อมรอบก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคิดได้ยังไงจะจ่ายค่าเช่าแค่500 บาทคนอื่นเนี่ยเขามาเช่าและก็จ่ายกันที่ 10,000 ถึง 30,000 บาท500 บาทยังไม่พอค่าจ้างลูกจ้างในร้านเลยดีเจเหลียงกับพวกก็บอกแบบนี้ทีนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปในตลาดสำเพ็งอีกครั้งหนึ่งไปสำรวจบริเวณอาคารพาณิชย์ซึ่งอยู่ติดกับวัดจักรวรรดิบนถนนมหาจักรนั่นแหละและก็ทราบข้อมูลมาว่าเจ๊เหลียงเนี่ยเป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์3คูหาคือซื้อเองมา1คูหาและก็เช่าต่ออีก2คูหาโดยอาคารพาณิชย์คูหาดังกล่าวอยู่ห่างจากอาคารพาณิชย์ของผู้เสียหายที่เป็นประเด็นข่าวเพียง160 เมตรเท่านั้นนักข่าวของเราคุณเนยนี่นะครับนักข่าวสาวของเรานะครับก็ลงพื้นที่ไปที่สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นี่ไปที่เขตเลยนะครับโดยทางเจ้าที่เขตเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าพื้นที่ตลาดสำเพ็งจุดที่ตั้งร้านค้าแผงลอยบนผิวจราจรบนทางเท้าบางส่วนต้องยอมรับในมุมของข้อกฎหมายเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เรื่องดังกล่าวเขตดูแลร่วมกับตำรวจต่อมาตำรวจทำหนังสือมายังเขตเพื่อเป็นเรียกว่าเป็นพินัยเขาเรียกคำว่าพินัยเนี่ยนะขอให้ใช้โทษปรับของเขตเพราะโทษสูงกว่ากลายมาเป็นว่าตลอดมาเขตต้องเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในเขตนี้อ้าวนี่นะครับเนี่ยเขตก็ประสานงานกับตำรวจแล้วนะส่วนพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยที่ตั้งร้านขายของตลาดสำเพ็งจะเป็นผู้ที่มาค้าขายยาวนานหลายสิบปีแล้วแต่ผู้ค้าแผงลอยจะต้องมีการเข้ามาลงบัญชีรายชื่อกับผู้ค้าไว้กับทางเทศกิจเขตสัมพันธวงศ์เพื่อไม่ให้เกิดการเพิ่มผู้ค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการควบคุมการจัดระเบียบเบื้องต้นมีรายชื่ออยู่ประมาณเกือบ400แผงแล้วก็มีการจ่ายเงินค่าปรับนะครับและก็ทำความสะอาดให้กับทางเขตเป็นประจำอยู่แล้วทีนี้เขตเนี่ยฮะโดยเฉพาะเทศกิจเนี่ยก็จะเป็นผู้เปรียบเทียบปรับกรณีที่มีการตั้งร้านค้าในพื้นที่สาธารณะ ก็เป็นเงินค่าปรับไม่มากนักหรอกบางแผงเสียค่าปรับหลักร้อยบางแผงเสียค่าปรับหลักพันแต่สูงสุดก็จะไม่เกิน 2,000 ส่วนในกรณีที่ผู้ค้าไปปล่อยให้ผู้ค้ารายอื่นมาเช่าแผงกันเองหรือที่เรียกว่าเช่าช่วงนั้นไม่สามารถทำได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขตก็ไม่ได้คอยตรวจสอบอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนั้นในเรื่องนี้เพราะบุคลากรของเขตเนี่ยก็มีไม่มากนักและยังต้องดูแลพื้นที่อื่นๆอีกในเขต เช่นเดียวกันว่าอย่างนั้น ขณะนี้เขาบอกว่ามีการประกาศของกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขในการกำหนดพื้นที่เพื่อทำการค้าบนถนนสาธารณะออกมาแล้วโดยตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมไปถึงเดือนมีนาคมปี 68 เนี่ยจะยังคงอยู่ในกระบวนการประเมินเดือนละ 3 ครั้งสุดท้ายแล้วหากผู้ค้าแผงลอยไม่ปรับให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรุงเทพมหานครนั้นก็จะยกเลิกแผงลอยทั้งหมดเลยแน่นอนว่าจะมีผู้ค้าประมาณ 200-400 รายเนี่ยได้รับผลกระทบจึงทำให้เป็นเรื่องหนักใจของเขตเหมือนกันว่าอย่างนั้น สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะทางเขตบอกว่าเนี่ยนะ ได้เรียกคู่กรณีเนี่ยมาพูดคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับทั้งที่สน.จักรวรรดิทั้งที่สำนักงานเขตเพื่อตกลงหาข้อยุติแต่ก็มีประเด็นความขัดแย้งมันขึ้นมาอีกหากยังเป็นข้อพิพาทอยู่ทางเขตเนี่ยก็จะเป็นคนกลางเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยหารือไกล่เกลี่ยกันอีกครั้ง ขณะที่นายชัยวัฒน์รังสีพโนดรผอ.เขตสัมพันธวงศ์บอกว่าให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันเองก่อนถ้าถามว่าสิทธิ์ที่ตรงข้อพิพาทเป็นของใครเขตก็ไม่ได้เก็บค่าเช่าที่สาธารณะเลยมันเป็นถนนทำมาหากินทำมาค้าขายมาว่ากว่า 20 ปีแล้วแต่ทางเขตเข้ามาจัดระเบียบเมื่อปี 65 โดยกำหนดว่าให้มีแผงลอยขึ้นทะเบียนไว้เลยโดยจะไม่งอกเงยไม่เพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยฮะแผงทั้งหมดเนี่ยมันบอกว่ามี 88 แผงแต่นักข่าวเนี่ยไปเจอบอกว่าโอ้โหไม่ใช่แล้วมันมีเกือบ
อืม
400 แผงไม่แน่ใจว่าเป็นแผงประเภทเดียวกันหรือไม่ ใครอยู่ในรายชื่อขึ้นทะเบียนก็ขายส่วนใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็ห้ามขายเช่นเจ้าของเดิมถ้าหากจะไม่ขายของแล้วก็ไม่มีทายาทมาขายต่อนะครับก็ห้ามคนอื่นเนี่ยมาขายว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับตอนนี้ทางเขตก็อยู่ระหว่างการพิจารณากำหนดพื้นที่ทำการค้าบนถนนสาธารณะและเขตจะไปตรวจสอบว่าตัวตนที่มาลงทะเบียนตรงกับที่กำลังขายอยู่ตอนนี้หรือไม่ถ้าไม่ตรงอ้าวก็ต้องบอกว่าห้ามขายแน่นอน ทีนี้นอกจากนี้นะครับทีมข่าวของเรายังได้ไปพูดคุยกับนางสาวสุภัตราอายุ 35 ปีเจ้าของแผงกิฟต์ช็อปที่อยู่ด้านหน้าอาคารพาณิชย์ของเจ๊เหลียงบนถนนมหาจักรนั่นแหละนะครับซึ่งก็บอกว่าเนี่ยนะ ที่ผ่านมานี่นะครับเนี่ยมีการจ่ายค่าปรับและก็ค่าทำความสะอาดให้กับเทศกิจสำนักเขตสัมพันธวงศ์ต่อเดือนเนี่ยเป็น3ส่วนส่วนละ300 บาทเป็นค่าเช่าแผงนะครับกลางวันและก็แผงกลางคืนค่าเช่าวันอาทิตย์ก็จ่ายไปส่วนตอนนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็ต้องจ่ายทุกเดือนทุกครั้งที่จ่ายให้กับสำนักงานเขตก็จะรับบิลมาใบเสร็จมาตลอดเลยและก็บอกว่าแม้ว่าจะจ่ายให้กับเทศกิจทุกเดือนไปแล้วนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเจ้าที่เทศกิจชื่อว่านายเอขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกมาจอดที่หน้าร้าน
ครับ
และก็มาขอเก็บเงินเพิ่มเติมทุกวันจันทร์
โอ
และไม่ออกใบเสร็จให้จึงไม่ทราบว่าไอ้ส่วนที่จ่ายให้กับนายเอที่ว่านี้มันไปเข้าเขตหรือเข้ากระเป๋าใคร
้ นอกจากจ่ายค่าปรับให้เขตแล้วต้องจ่ายให้เอด้วย
ครับ
เอนี่คือไม่ออกใบเสร็จนะฮะ เมื่อคืนนี้ผู้สื่อข่าว Workpoint ของเราคุณนุชอุษานะฮะก็ไปดูช่วงเที่ยงคืนเนี่ยที่ตลาดสำเพ็งที่เขาขายตอนกลางคืนได้มีเจ้าหน้าที่เทศกิจ3 นายลงพื้นที่ตรวจสอบแผงค้าที่มีการตั้งเป็นล็อกๆหลังอาคารสีเหลืองซึ่งมีจำนวนทั้งหมด160 ร้านค้าโดยเจ้าหน้าที่เทศกิจได้ถือเอกสารซึ่งมีรายชื่อนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นรายชื่อที่มีการลงทะเบียนกับสำนักงานเขตเอาไว้ว่าเป็นผู้จับจองแผงค้าบริเวณหลังอาคารสีเหลือง โดยเทศกิจไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อให้กับนักข่าวดูและได้ตรวจสอบข้อมูลผู้ค้าที่มานั่งขายกับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ว่าตรงกันหรือไม่ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ตรงกันฮะเพราะว่าคนที่มานั่งขายเนี่ยจะเป็นลูกจ้างชาวต่างด้าว ก็ต้องมีการโทรตามเจ้าของร้านมาตรวจสอบว่าเนี่ยเอาชื่อคนลงทะเบียนกับเขตไว้เนี่ยกับคนขายจริงเนี่ยมันตัวคนเดียวกันหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าปล่อยให้คนอื่นเช่าช่วงต่อเนี่ยนะฮะ
อืม
เรื่องนี้ทางคุณกิฟต์ที่ร้องเรียนเรื่องนี้ บอกว่าตัวเองก็ยังคาใจในหลายเรื่องนะโดยเฉพาะเนี่ยในเมื่อเธอเนี่ยเช่าตึกอาคารหลังสีเหลือง ทำไมต้องมาเช่าพื้นที่ด้านหน้าหรือด้านหลังอาคารที่เป็นพื้นที่ ตรงถนนเหมือนเช่าแล้วก็ต้องเช่าอีกอย่างเงี้ย เธอก็อยากจะได้พื้นที่ที่มันตรงกับตัวอาคารเธอเนี่ยลงถนนเนี่ยมันก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่เคยได้ขายด้วยอีกทั้งเธอก็ยังหวาดกลัวอีกฝ่ายหนึ่งฮะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็พวกเยอะกว่าไงเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
แล้วเราอ่ะก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวเราก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรากลับค้า
อืมคาใจยังไงบ้างคะพี่
บอกไปเลยลูกยังกลัวอยู่
อืม
ยังกลัวอยู่ค่ะค้าขายค่ะพี่เพราะว่าเราลงทุนแล้วอะลงทุนแล้วแต่ว่า ก็ยังพูดคำตอบกับพี่อยู่เลยว่า เราเช่าตึก หน้าบ้านฉันฉันยังต้องเสียตังค์เพื่อซื้อหน้าบ้านฉันอีกหรออะไรประมาณนี้ค่ะที่พื้นที่สาธารณะแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยเราคุยกับที่เขตเสร็จเราก็ยังไม่ได้ตกลงนะแต่เรารับทราบแล้วว่าคือ
วันนี้คือ พื้นที่เราใช้
16,000 ถ้าอยากได้ล็อกนึงก็คือ 8,000 เราก็ยังคิดอยู่ว่าจะพูดยังไงดีวะจะปริงประวรค่าเช่ายังไงดีวะตัวร้านเนี้ยยังตั้งบนฟุตบาทของทางชุมชนเลื่อนฤทธิ์ซึ่งเขาไม่เคยมาออกโวยวายเลยแต่กับเราลงปุ๊บคุณด่าเราปั๊บ
เนี่ยคุณกิฟก็ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตนะเช่าตึกแล้วยังจะมาต้องเสียค่าเช่าหน้าร้านอีกหรือเนี่ยเธอบอกแบบนี้นะครับเธอบอกว่านะจะไม่มีการจ่ายค่าเช่าใดๆให้กับเจ๊เหลียงเพราะตามกฎหมายแล้วบริเวณเป็นถนนเป็นพื้นที่สาธารณะหากเขตว่ายังไง
ครับ
นะครับเนี่ยเธอก็ต้องว่าอย่างนั้น เธอบอกแบบนี้
ยอมจ่ายแค่ค่าปรับ
ครับ
ถ้าเขตจะปรับ
ครับ
ก็จ่ายค่าปรับให้เขตกับค่าทำความสะอาด แต่จะไม่จ่ายให้กับทางเจ๊เหลียงโอ้นี่นะฮะ
ให้กับเจ๊เหลียง ครับ
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊เหลียงเนี่ยแกเก็บ แบบนี้มาหลายปี คนอื่นมาเช่าก็ต้องจ่าย แล้วก็ถ้าใครจะปล่อยต่อก็ต้องเขาเรียกว่าเซ้งกันเซ้งพื้นที่ทำเลทองเป็นอันรู้กันอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ไอ้เรื่องค่าปรับที่จ่ายให้เขตมันแค่ไม่กี่บาทเอง
มันมีคำถามเดียวที่ชาวเน็ตบอกเนี่ย คือเรื่องนี้นะ
ครับ
เจ๊เหลียงเนี่ยจ่ายให้เขตเท่าไหร่ นี่คือคำถามจากชาวเน็ต
นี่นะฮะ คือไอ้จ่ายค่าปรับเนี่ยอันเนี้ยเขตเขาบอกเขามีใบเสร็จ ค่าปรับที่มาตั้งขายของบนถนน
ครับ
300 บาทบ้างบางที่ก็เอาเขาบอกเต็มที่ไม่เกิน 2,000 ใช่ไหม แต่ว่าส่วนที่เจ๊เหลียงได้รับเนี่ยล็อกนึงเนี่ย เกือบหมื่นเนี่ย
นะ
อันเนี้ยส่วนต่างตรงนี้มันเยอะนะ จ่ายให้ใครหรือรับเต็มหรือยังไงนะฮะ
ครับ
รวมไปถึงมีเทศกิจบางนายขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บเองด้วยนะ
ฮะ
อืม
อันนี้ก็ต้องดูว่าเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
เอ๋ เอ๋คือใคร
ใช่ใช่นี่นะฮะ
<laughs>
มันมีหลายที่นะพี่แป๊ะน้องหยก
โอ้ยเยอะเลยแบบเนี้ย
ที่มันเป็นทำเลทองอ่ะ
ค่ะ
คือพอมันแบบ กลายเป็นสถานที่แบบที่มันบูมแล้วติดตลาดแล้วปุ๊บ ปรากฏพอไปดูนะผมเคยถามเนี่ย บางที่เนี่ยผมถามคนที่แบบขายของตรงเนี้ย มันเป็นที่อะไรเขาบอกว่าเป็นที่ราชพัสดุ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ที่นี่นะไม่ใช่ตลาดสำเพ็งนะ เอาอีกที่หนึ่งแล้วกัน เขาบอกว่าเป็นที่ราชพัสดุ ผมถามว่าพี่จ่ายค่าเช่าให้ราชพัสดุเนี่ยเท่าไหร่เขาบอกว่าปีละ
ถูกมาก
2,000 คนที่ ลงทะเบียนกับราชพัสดุจ่ายปีละ 2,000 แต่คนที่มาเช่าต่อจ่ายเดือนละ 15,000 เดือนละนะฮะ
ครับ
หมายความว่าคนที่ได้สิทธิ์ กับ ราชพัสดุ จ่ายในราคาถูกแล้วเขาก็ได้ พื้นที่มาจับจองแล้วก็ปล่อยต่อแล้วเขาก็บวกแบบโอ้โหนะฮะ
อืม
เป็นกอบเป็นกำอ่ะ
อืม
มันมีหลายที่แบบนี้
เยอะเยอะเยอะ
ค่ะ
จำได้ไหมครั้งหนึ่งที่เราเคยรายงานข่าวเรื่องตลาดจตุจักรอะ
อืม
ล็อกที่ตลาดจตุจักรเองตอนนู้นก็เช่ากับทางกทม
ค่ะ
ค่าเช่าต่อเดือนก็แค่หลักพันเองพันกว่าบาท 2,000 อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เวลาเขาปล่อยเช่าเนี่ยคนที่ลงทะเบียนกทมเนี่ยเขาได้สิทธิ์เนี่ยพอเขาไปปล่อยเช่าต่อเนี่ย เดือนหนึ่งเขาปล่อยเช่า เดือนละหลายหมื่นนะฮะ
อืม
แล้วเซ้งกันทีนึงโอ้โหเป็นล้าน
ใช่
นะฮะ
ก็เพราะมันเป็นทำเลทองทำเงิน